พี่น้อง วันนี้ก็อากาศหนาวๆ ທົ່ງນາ ໄວ້ລົງຄລິບເຫິງເດ້ ເກືອບເດືອນ 2 ເດືອນແລ້ວ ຖ່າຍໄປກໍບໍ່ມີຮອດຄົນເບິ່ງ ຄົນຕິດຕາມກໍຍັງບໍ່ຮອດພໍ 100 ຢູ່ ເຮັດຈະປີກວ່າແລ້ວ ໃກ້ຈະຄົບ 2 ປີແລ້ວ ຍັງບໍ່ມີຮອດຜູ້ຕິດຕາມ. ໃຜກໍກົດຕິດຕາມໃຫ້ເດີ ບໍ່ເບິ່ງກະ. ມາເບິ່ງອັນໄຖຍົກລ່ອງ. ໂອ້ ຫຍັງອັນນີ້ນະ? ຮະ? ໂອ້ ຫຍັງ? ບໍ່ ຈະດີລົງຄລິບ. ຈ້າງກໍບໍ່ຂຶ້ນ ບໍ່ໄດ້ຜິດກົດໝາຍ. ຮະ? ໂອ້ຍ ຢ່າເຮີມັນຂຶ້ນຢູ່ ຜ່ານກົດກັນຍັງບໍ່ໄດ້ຜ່ານຢູ່. ຍອດວິວຫາກໍໝື່ນປາຍໜຶ່ງ. ແມ່ນໃຜ? ສ່ຽວໂຕບໍ່? ບໍ່ຈັກແລ້ວ ມັນມານີ້ຄູ່ມື້ ຢູ່ຖຽງຈະແປ້ວນີ້ເຮີ້ຍ. ເອົາເທົ່ານີ້ລະແລ້ວບໍ່? ອັນໂຕພີນະບໍ່ໄດ້ເຮັດ. ເຮັດໃຫ້ເຈົ້າວ່ານ້ຳບໍ່ຫຼາຍ ນ້ຳໂອ້ ໄວ້ລົງຄລິບເປັນ 2 ເດືອນແລ້ວ ຖ່າຍລົງຄລິບໄວ້ກ່ອນ ບໍ່ໄດ້ຄລິບ ໄປຈັກໄປຖ່າຍ ໄປຈັກຖ່າຍແຕ່ກົກຢາງ ຄົນກໍບໍ່ເບິ່ງ ຖ່າຍແຕ່ກຣີດຢາງຢູ່ໝົດປີ. ໂອ້ ລົມແຮງໆ.
ผู้บ่าวหนุ่มโสด มีแต่หนุ่มโสดทั้งหมด ใครสนใจก็คอมเมนต์มาเด้อ มันขนาด ต้นสมุนไพร มะละกอ เอา มันคือบ่ไถให้ประจำเสียฮะ สาปลาหั้นบ่มีปัญญากิน หนาว เรียบร้อย ไถก็ได้ เก็บเอาให้แล้วบ่ ยาสูบนะ เหลือน้อยหนึ่งนะ กระดาษกะแผ่นเดียว โอ้ย ยามเหี่ยวหนู แม่นมันเน่าแล้วบ่ ไคอยู่ดอกอากาศหนาว ไปยามมา ยามมาปิ้งนี่ ข้าวก็เอามาเต็มติ๊บบักใหญ่หนึ่งฮะ ปิ้งซ้อมแจ่ว บรรยากาศใกล้ปีใหม่ วันที่ 24 มื้ออื่นก็คริสต์มาส มื้ออื่นก็วันที่ 25 คริสต์มาส โอ้ ลมแฮงขนาดพี่น้องเอ้ย ไผได้เข้ามาเบิ่งก็กดติดตามให้แหน่เด้อ กดติดตามแล้วบ่เบิ่งก็อย่าดอก ผู้ติดตามน้อยแต่แท้ ท็อป มึงบ่ไปใส่อยู่สงนะ
รถยังมาชน ไม้ ไม้ บ่ รถชนมีสี่แต้มเหรอ
บ่ไปใส่อยู่ในหม่องสงหั้น ทางหนูแล้ว โอ้ย เบิ่งฮอยตีนมันบักใหญ่บักใหญ่ กอกเขายิงใส่ได้ยิงงานนะ ลมในนี้อ้อจะได้ โอ้ มายิงไง หนูมักเล่นเที่ยวได้ มันลมมาบ่อยนี่นะ ฮะ โอ้ย ลัดแจ้งแนวใด มื้อนี้มันจักค่ำ แม่น 9 ค่ำบ่ ครับ คลิปนี้ก็จบเท่านี้ละ อย่าลืมกดแชร์ กดติดตามให้เด้อ